สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับบอลกับช่องรถมือ 2 สองสามนาทีสำหรับวันนี้บอลมีรถยนต์ Nissan Juke Minor Change ปี 17 สีน้ำเงินกับราคา 418,000 บาท และที่สำคัญมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียด detail ตัวรถกันดีกว่านะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว Minor Change แล้วไฟหน้าหยัก มีไฟสปอตไลท์ด้านล่างมาให้มาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้เป็นแม็ก 17 นะครับ เป็นแม็กเดิมบางโรงงานนะครับ ติดมากับตัวรถเลยสำหรับรถยนต์ crossover Nissan Juke คันนี้นะครับ เป็นแนวแฮชแบ็ก5ประตู มีสเกิร์ตหลังมาให้ สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ ในส่วนของแฮชแบ็ก5ประตูก็จะเปิดท้ายได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านท้ายเนี่ยก็จะปรับได้ 60-40 พับเรียบแบบเดียวกับตัวรถไปเลย ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับ เดิมๆไม่มีขยับนะครับ ในส่วนของน็อตโครงสร้างฝากระโปรงด้านท้ายนั่นเองนะครับ เพื่อนๆซื้อรถกับเรารับรองได้เลยว่าสบายใจได้ เพราะว่าของน้องบอลเป็นโชว์รูมนิสสันขายเอง ออกไปรับประกันการันตีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อโครงสร้างให้นะครับว่าเดิมจริง 100% เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านในก็จะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะครับ บุสีแดงเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะครับ สภาพก็ 100% เต็มนะครับรถค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับ ก็ดูหน้าด้วยนะครับสำหรับด้านหน้าก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงเหมือนกันสำหรับตัวเบาะ นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ตัดกับตัวรถ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้เหมือนกันหน้าจอแบบ touch screen นะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ 70,000 กิโลเมตรนะครับ ระบบ Air Bag มีทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ ฝั่งคู่หน้า 2 ตำแหน่ง เสา A ฝั่งซ้าย เสา A ฝั่งขวานะครับ อีกอย่างละ 1 ตำแหน่ง เป็น 4 ตำแหน่งนะครับสำหรับ Nissan Juke เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโครงสร้าง body ตัวถังด้านหน้ากัน นะครับ เพื่อนๆซื้อรถกับเราสบายใจได้ นะครับ เดี๋ยวไปชมไปพร้อมๆกัน นะครับคานหน้านะครับ สีเดียวสีเดิมกับตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของน็อตแก้มข้างประตูนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีแกะไม่มีไขเหมือนกัน นะครับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆนะครับ เฉียดเช่นเดียวกันกับด้านซ้ายนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับบอลเป็นโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับ อย่างที่แจ้งไปขอย้ำสำหรับรถคันนี้กันอีกครั้ง ราคา 418,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์มีการรับประกันหลังการขายให้เป็นเวลา 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ 34 รายการ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ